สวัสดีครับพบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่รายการสืบ Resident Evil นะครับกับเรื่องราวตอนที่ถูกเรียกกันว่ากระสุนเหรียญเงินหรือลูกปรายเหรียญเงินนะครับแห่ง Resident Evil Afterlife หรือผีชีวะภาคที่ 4 ที่มีชื่อกันว่าสงครามแตกพันธุ์ไวรัสซึ่งเป็นเรื่องราวนะครับของ Alice เนี่ยซึ่งได้มีการเดินทางนะครับหลังจากภาค 3 ในสงครามสู่พันธุ์ไวรัส The Extinction ได้มีการมุ่งหน้าสู่ญี่ปุ่นนะครับแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เธอเองนั้นเนี่ยได้มีการเข้าร่วมครับกับกลุ่มผู้รอดชีวิตที่อยู่ใน LA หรือลอสแอนเจลิสนะครับ และนั่นเองก็คือจุดเริ่มต้นของปริศนานี้ครับว่าหนึ่งในเซตอาวุธเนี่ยของ Alice เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปืน Magnum Revolver นะครับหรือปืน Revolver คู่เนี่ยก็ยังคงมีปืนชนิดอื่นที่น่าสนใจนะครับที่เธอได้มีการใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่มีการร่วมมือกันกับผู้รอดชีวิตอย่างเล็กลูเทอร์นายแบบนาฬิกานะครับซึ่งชายคนนี้มีประวัติอยู่นะครับในช่องในไขปริศนาประวัติของแอนเดอร์สันนะครับนายแบบนาฬิกาเล็กลูเทอร์ครับมีชายคนนี้อยู่นะครับผมรวมถึงเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็จะดำเนินนะครับไปจนถึงจุดที่บอกว่า ผู้รอดชีวิตตรงนี้ก็มีคริสเรดฟิลด์นะครับกับตัว Claire เรดฟิลด์เนี่ยซึ่งตัวของคริสเรดฟิลด์ในตอนนี้ก็เป็นอดีตครับนักแสดงที่เล่นเรื่อง Prison Break นั่นเอง ในขณะเดียวกันเนี่ย Alice นะครับก็ได้เผชิญหน้านะครับกับความหายนะที่บอกว่าคุกแห่งนี้มันก็ไม่ปลอดภัยเอาซะเลยนะครับเต็มไปด้วยพี่บี้นะครับหรือผีดิบเต็มไปหมด ในขณะเดียวกันเนี่ยปริศนาที่มันปรากฏขึ้นก็คือหนึ่งในช็อตสำคัญครับที่ Alice เนี่ยได้มีการช่วย Claire เรดฟิลด์นะครับด้วยการใช้ปืนลูกซองแฝด โดยกระสุนของมันเนี่ยเป็นกระสุนที่ทำจากเหรียญและนี่คือจุดเริ่มต้นครับของการค้นหาคำตอบกันว่าเรื่องราวปริศนาของปืนลูกซองกระบอกนี้กับกระสุนเหรียญมาได้ยังไงครับกับกระผมเป็นนักมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series นั่นเอง จุดเริ่มต้นนะครับก็จะมาจากช็อตนี้นะครับ ที่ถูกเรียกว่าเป็นช็อตห้องน้ำของคุกที่อยู่ใน LA ตอนนั้นเองเนี่ย Alice เนี่ยได้มีการช่วยเหลือนะครับตัว Claire เนี่ยจากอสูรกายนะครับที่ถูกเรียกกันว่าตัวของ Executioner นะครับหรือเพชฌฆาตจาก Resident Evil 5 นะครับในฉบับเกมตอนปี 2009 นะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ย Alice เนี่ยได้เห็นไหมครับพยายามช่วย Claire ให้หลบนะครับในตัวของเจ้าขวานตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าภาคนี้เป็นภาคแรกครับ ที่มีการผลักดันเทคโนโลยีที่ถูกเรียกกันว่ากล้องอวตารหรือกล้องอวตารของเจมส์คาเมรอนโดยตัวของแอนเดอร์สันเนี่ยกลับมานั่งแท่นผู้กำกับเองครับหลังจากภาค3เนี่ยเขาไม่นั่งแท่นผู้กำกับ แล้วเขาบอกว่าครั้งนี้เขาใช้กล้อง IMAX หรือกล้องอวตารครับมาใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ทำให้เกิดเป็นฉาก3มิติแบบนี้ครับ เนี่ย Alice กับ Claire ครับหลบเห็นไหมครับก้มหัว ขวานเฉี่ยวหัวไป เนี่ยครับรอยเลือดเฉี่ยวไป จากนั้นนะครับผม Alice ก็โชว์เทพครับด้วยการหันปืนลูกซองนะครับเข้าใส่ แล้วจากนั้นก็ทำแบบนี้ครับ ซัดเข้าไปครับ หัวกระจายครับนัดเดียวครับ headshot นี่คือความแรงนะครับของปืนลูกซองกระบอกนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าแม่เจ้าครับแรงขนาดนี้นะครับ Executioner หัวขาดครับนัดเดียว แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือมันโดนอะไรเข้าไปครับ เนี่ยครับจังหวะที่มันล้มนะฮะ เนี่ยครับมันจะมีสิ่งหนึ่งกลิ้งออกมาจากหัวมันนะฮะ สิ่งนั้นคือเหรียญครับ นี่คือเหรียญจำนวนมากเลยครับที่มีกายกระเด็นกระดอนเนี่ยออกมาจากศพของ Executioner นะฮะ เนี่ยครับเกลื่อนกลาดไปหมดเลยกลิ้งกระจายครับ ซึ่งเนี่ยคือความแรงของสิ่งที่ใช้ในการอัดนะครับเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูครับจังหวะเนี้ย ถึงกับล้มทั้งยืนครับ เนี่ยครับกลิ้งไปหมดเลยแต่เหรียญกลิ้งไปคนละที่คนละทางนะฮะ แล้วก็เป็นฉากนี้ครับที่ทั้งสองคนหนีออกไปได้ นี่คือจุดเริ่มของปริศนาครับที่เราต้องมาตามหาว่าไอเหรียญเนี่ยมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยครับรูปต่อมานะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่ Alice เนี่ยอยู่บนหลังคานะครับแล้วให้พวกตัวของคนที่เหลือเนี่ยหนีไปแล้วจากคุกเพราะว่าโดนซอมบี้จู่โจมนะฮะเธอก็จะใช้ปืนกลนะครับตัวของ MP5 นะครับปืนกลเบาเนี่ยในการสกัดนะครับพวกฝูงซอมบี้มหาศาลครับบนหลังคา จากนั้นเหตุการณ์ก็คือ Alice เนี่ยวิ่งสุดชีวิตเลยครับตอนนี้ และจากนั้นก็โยนอะไรบางอย่างไว้ที่พื้นนะครับ สิ่งนั้นคือระเบิดครับ วิ่งครับคราวนี้ วิ่งเสร็จพวกนี้ล้อมกรอบมาละ เตรียมตัวครับ เนี่ยครับจังหวะนี้คือก่อนหน้านี้ที่ช่วยกันต้านนะฮะ นี่คือผมตัดภาพกลับไปให้ดูครับก่อนหน้าแล้วกระโดดครับ พวกนี้ตามกันมาเพียบเลยครับ โดดลงมาครับ เนี่ยครับร่วงพร้อมกันแล้วก็โหนครับใช้สายไฟโหนตัวมาละเนี่ยครับโหนมา โหนมาเรื่อยๆโหนมาเสร็จ เนี่ยครับ landing ตรงนี้เนี่ยครับ landing เสร็จเอาปืนพกยิงเนี่ยครับซอมบี้2ตัวนะเข้าหัวครับ double headshot อีก2ตัวเนี่ยครับจังหวะนี้ เนี่ยครับอันตรายมากให้ซอมบี้อยู่ทุกทิศทาง แล้วเนี่ยครับช็อตนี้เนี่ยครับยิงใส่พุง เนี่ยครับแย่ละ ในขณะเดียวกันเนี่ยครับนายแบบอเมริกานะครับอยู่ตรงนี้พยายามช่วยเห็นไหม เนี่ยนายแบบอเมริกาครับอย่างเท่ครับ ทีนี้พวกซอมบี้เนี่ยเริ่มหันมาแล้วครับ Alice จะทำยังไงครับตอนนี้ Alice วิ่งครับนี่ขา วิ่งมาแล้วพยายามตัดผ่านครับนี่ศีรษะนี่ปืน วิ่งมาครับนี่ซัดเข้า headshot เจ้านี่ครับแล้วก็โยนปืนทิ้งครับจังหวะนี้แหละครับเราจะได้เห็น เห็นไหมโยนปืนสองกระบอกเนี่ยโยนทิ้งแล้วนะครับจังหวะนี้ เนี่ยครับแล้วโชว์เทพครับด้วยการเนี่ยฮะดึงลูกซองละ เนี่ยครับให้ดูเต็มๆนะ เนี่ยจังหวะนี้หลุดไปได้ดึงนะฮะนี่ดูนะดูลูกซอง โดนทิ้งนะครับ เนี่ยครับค่อยๆง้าง ดึงออกมา ดึงออกมา ดึงออกมาเห็นไหมครับสองตัวนะครับดูจังหวะนี้ยิงออกไปละ กระสุนพุ่งทะลุครับเนี่ยครับเหรียญ เนี่ยเหรียญ เนี่ยครับปลิวมานี่ละ เนี่ยกระจายครับล้ม นี่คือความแรงครับหลังจากทะลุหลังนะฮะดูดีๆนะฮะทะลุหลังเสร็จเนี่ยแตกครับปลิว ปลิวครับขนาดพวกนี้โดนแค่เนี่ยครับดูแรงของมันลูเทอร์ครับ ถึงกับยืนไม่อยู่ดูเกือบตัวไปด้วยครับเนี่ยแรงจัดครับดู กระแทกรอบข้าง เนี่ยครับโอ้โหยังต้องก้มหลบอะครับคิดดูลูกปลายเหรียญครับอันเนี้ย เนี่ยครับ แล้วก็พยายามวิ่งเข้ามานะครับลดปืนลงละ เนี่ยครับวิ่งต่อมานะฮะแล้วลูเทอร์ก็ได้เห็นครับสิ่งที่มันปะทะเข้าครับแล้วเขาหลบเมื่อกี้ นี่ครับเหรียญปริศนา ก่อนที่ Alice เนี่ยจะวิ่งตามหลังมาครับและลูเทอร์พยายามง้างครับเพื่อปิดประตูนะฮะ ทางนี้วิ่งตามมาแล้วก็จบตรงนี้ครับว่ามุดเข้าไปได้แต่แล้วปริศนาตรงนี้แหละครับเจ้าเหรียญเนี่ยที่ลูเทอร์เห็นเนี่ยมันคือเหรียญอะไรนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการแกะรอยไขครับว่าเจ้าเหรียญปริศนาเหรียญเนี้ยคืออะไรกันแน่ครับผมมาตามรอยสืบกลับไปพร้อมกันเลยครับกับกระผมนักมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series นั่นเอง เอาละครับเราจะมาตามรอยเหรียญปริศนาดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นลักษณะเหรียญที่เป็นเหรียญเงินนะครับอย่างเงี้ยเรามองดูเนี่ยเป็นรอยเลือดแน่นอนแล้วก็มีลักษณะเนี่ยเป็นตัวเหรียญนะครับซึ่งเขียนว่า United States of America นะครับนี่คือร่องรอยนะครับและเป็นรูปนกอินทรีกับภาษาปริศนาบางอย่างนะครับบนนี้กับยืนบนฐานและมีใบไม้เนี่ยลักษณะเนี่ยเป็นเหมือนกิ่งไม้ดังนั้นก่อนที่จะแกะเรื่องเหรียญเนี่ยเราต้องแกะรอยเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าปืนลูกซองกันก่อนว่าปืนลูกซองกระบอกเนี้ยคืออะไรนะครับ ปืนลูกซองกระบอกนี้นะครับถูกเรียกกันว่าซาบาร่าครับซาบาร่า Double Barrel Shotgun ครับเป็นปืนลูกซองนะครับผมที่ถูกเรียกว่าปรากฏครั้งแรกใน Resident Evil Afterlife ก็คือภาค 4 ตะกี้นะครับโดยเป็นปืนลูกซองที่เป็นลูกซองแฝดเนี่ยของ Alice นะครับซึ่งถูกใช้ในคุก บริเวณหลังคานะครับพร้อมกับปืนรีวอลเวอร์ตะกี้ แน่นอนครับเธอใช้มันในการต่อสู้กับ Eggman หรือ Executioner นะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องราวของปืนตัวนี้แน่นอนครับว่าเธอก็ได้ใช้ยันจบนะครับโดยบอกว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยเธอจะใช้มันในการยิงนะครับจากคอปเตอร์ของอัมเบล่า ก่อนที่จะหายไปตลอดกาลโอเค เราเคลียร์แล้วนะครับว่าเรื่องแรกเนี่ยปืนลูกซองอันนี้คือเซบาร่าหรือซาบาร่า Double Barrel Shotgun นะครับนี่คือชื่อของมันเจ้ากระบอกนี้ซาบาร่า ดังนั้นเรารู้แล้วเจ้า double shotgun ตัวนี้มันชื่อนี้แล้วซาบาร่าคืออะไร ย้อนกลับไปครับที่เรื่องราวของซาบาร่าซาบาร่าเนี่ยเป็นปืนนะครับผมที่ถูกเรียกกันว่าซาบาร่า Century Classic Shotgun นะครับเป็นปืนลูกซองที่มีการสร้างขึ้นนะครับครั้งแรกตั้งแต่ตอนไหนนะครับเรื่องราวของไอ้เจ้าปืนตัวนี้มันเริ่มครั้งแรกในปี 1932 นะครับผมซึ่งเป็นปืนที่มีสัญชาติของสเปนนะครับผมเรียกว่าเป็นมีอายุยาวนานกว่า 25 ปีมาแล้วนะครับที่มันมีการผลิตสร้างขึ้นเนี่ยซึ่งต่อมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวของเรื่องราวที่เขามีการมาต่อยอดมากมายครับเขาพยายามอ้างถึงแบบนั้นนี่คือเคลียร์นะครับซาบาร่าคร่าวๆก็คือตัวที่มาเรารู้แล้วครับว่ามันเป็นมาจากไหนรวมถึงมันก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายเขาอธิบายต่างๆนะครับว่ามีลักษณะปากลำกล้องเป็นยังไงเหมาะสำหรับการใช้ต่อสู้ประชิดยังไงนะครับนี่คือลักษณะของปืนที่ถูกเรียกกันว่าซาบาร่าครับ ต่อมาเรารู้แล้วปืนเป็นซาบาร่าแล้วเจ้าเหรียญตัวเนี้ย เราจะสามารถตามหาได้ยังไงว่ามันมีจริงไหมเราจึงต้องไปสืบครับกลับไปในเรื่องราวที่บอกว่าตัวของภาพยนตร์เนี่ยเขาจะมีชุดที่ถูกเรียกกันว่าชุด prop ชุด prop หรือชุดสำหรับนักแสดงก็ได้มีการอ้างถึงครับสิ่งที่เรียกกันว่าเหรียญเหรียญนี้เอาไว้ ในตัวของเว็บไซต์ที่ชื่อว่า iCo Collector หรือ iCollector ได้บอกว่าลำดับที่ 247น่ะพวกเขาพูดถึงครับ Resident Evil Afterlife Bloody Quarter Movie Prop ก็คือเหรียญครับ เจ้าเหรียญตัวที่อยู่ในหนัง ซึ่งเขียนว่า Quarter Dollar แต่ลักษณะของเหรียญเห็นไหมครับ มันเป็นเหรียญที่ลักษณะเหมือนทองแดง ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหรียญที่เขาเป็น prop ครับสำหรับนักแสดงเป็นเหรียญจำลองยังไม่ใช่เหรียญจริง ดังนั้นเราต้องสืบกลับไปให้เจอให้ได้ครับว่าไอ้เจ้าเหรียญตัวเนี้ยมันเป็นเหรียญของอะไรกันแน่ โดยเขาบอกว่าราคาเริ่มต้นของมันเนี่ยอยู่ที่ 50 USD หรือ US ดอลลาร์เท่ากับว่ามีราคาสูงมากนะครับ ตัวของมันเนี่ยแค่เหรียญแบบเนี้ย ราคาของมันเนี่ยเท่ากับประมาณถ้า 10 ดอลลาร์ก็ 300 บาท 50 ดอลลาร์ก็คูณไปครับประมาณ 1,500 นี่คือแค่ prop นะฮะเหรียญ ที่เป็นลักษณะเหรียญแบบนี้ ดังนั้นจากการแกะรอยเนี่ยเราจะเห็นครับคำว่า United States เห็นไหมครับ United States of America แล้วก็ quarter dollar เราต้องแกะรอยกลับไปครับว่า quarter dollar มันคืออะไร quarter dollar เนี่ยคืออันนี้ครับ Quarter United States Coin หรือ Quarter Dollar เป็นเหรียญนะครับผมที่มันมีการสร้างขึ้นครั้งแรกเนี่ยในปีที่ถูกเรียกกันว่านะครับ 1796 1804 807 แล้วก็ถึง 1934 จนถึงปัจจุบัน ดังนั้นคำถามก็คือเจ้าเหรียญ quarter dollar ตะกี้ที่เขาพูดเอาไว้เนี่ย ลักษณะเป็นเหรียญเงินแบบเนี้ย มันเป็นเหรียญอะไรกันแน่ มันเป็นเหรียญปีไหน เราก็ต้องมาไล่เรียงกันครับว่าเหรียญแต่ละรุ่นเห็นไหมครับมีการสร้างขึ้นมาในรูปลักษณ์ต่างกันปี 822 เงี้ยปี 853 ปี 924 ปี 914 แน่นอนว่าเนื้อทำด้วยวัสดุต่างกัน แต่มีอยู่ปีนึงครับที่เขามีการอ้างถึงว่าเหรียญเนี่ยเห็นไหมเหรียญเนี่ยในปี 1983 นี่ครับคือเหรียญ ลักษณะเห็นไหม แล้วเราดูรูปนี้ครับ ใช่เลยครับเหรียญเดียวกัน แต่ทว่าเจ้าเหรียญเนี้ยเราดูวัสดุดีๆครับมันคล้ายๆทองแดง มันยังไม่ใช่ตัวของเหรียญที่ถูกเรียกว่าเป็นเงิน ดังนั้นนี่คือปี 1983 เราต้องแกะรอยต่อครับเพื่อหาเหรียญที่เป็นเงินครับ มันเหรียญตัวเนี้ยมันจะใกล้เคียงกับเหรียญ prop ตัวนี้แต่แค่มันจะคล้ำกว่าเป็นเหรียญจริงเหรียญเหล็กไอ้นี่เหมือนเหรียญพลาสติก ดังนั้นเราก็ต้องแกะต่อครับทำให้ผมเนี่ยได้แกะรอยต่อจนเจอครับว่าเหรียญที่เป็นเงินจริงๆอ่ะมันคือเหรียญ ที่อยู่ในปี 1964 ครับ 1964 เนี่ยเป็นการใช้วัสดุเป็นเงินครับตัวนี้ นี่ครับ และมันเขียนว่า e pluribus unum เนี่ยครับ quarter dollar ซึ่งจะไปเหมือนกับอันนี้ลักษณะเป็นเหล็ก เป็นเหรียญรุ่นเดียวครับที่มีการผลิตออกมาก็คือปี 64 เป็นเหรียญรุ่นที่หายากที่สุดของจอร์จวอชิงตัน ก่อนที่เหรียญเนี่ยมันจะพัฒนาเปลี่ยนตัวเองครับไปเป็นทองแดงบ้างเป็นอะไรบ้างแต่เหรียญรุ่นแรกอ่ะคือเหรียญรุ่นนี้รุ่นที่เป็นเหล็กสีเงิน แล้วตัวของหนังเนี่ยมันพยายามอ้างถึงครับเห็นไหมใช้สีเงิน ตัวนี้ ดังนั้นต่อมาเนี่ยคืออะไรครับ ก็คือตัวของสิ่งที่เรียกกันว่าการปรากฏของเหรียญนี้ในภาพยนตร์เนี่ย มันมีการเฉลยว่าไปทำกระสุนปืนเนี่ยได้ยังไง ก็ต้องบอกทุกท่านแบบนี้ก่อนครับว่าจากการสืบกลับไปนะครับ Resident Evil Afterlife เนี่ยหน้าปกแรกเริ่มทุกท่านได้เห็นเนี่ยเป็นตัวของ DVD ปกติแต่ถ้าเป็นตัวพิเศษเนี่ยเขาจะเรียกว่า Metropolitan Edition Collector 2 DVD จะมีการอ้างถึงครับคำว่า คำนี้ครับ Eight Scene Coupé Eight Scene Coupé หรือการตัดครับฉากที่ถูกตัดออกในซีน8ฉากครับนี่คือ8ฉากที่หายไป แล้วคำตอบของหนึ่งในฉากทั้ง8ก็คือ Resident Evil Afterlife Delete Scene ฉบับที่ 1 Shotgun Quarter หรือการสร้างกระสุนปืนลูกซองจากการใช้เหรียญ quarter ดอลลาร์ครับ โดยความลับก็คือตัวของเหรียญพวกนี้มีการผสมกับอะไรบางอย่าง สิ่งนั้นก็คือ ตัวของเหรียญที่กำลังถูกพันครับ โดยตัวของ quarter ตะกี้นะครับที่เป็นฉาก delete scene เนี่ยได้มีการเปิดเผยนะครับ ฉากดังต่อไปนี้นะครับ เป็นฉากที่เหรียญเนี่ยกำลังจะมีการพันครับด้วยตัวของกระดาษ ซึ่งกระดาษอันนี้แน่นอนครับ รูปของมันเนี่ยเป็นแมวนะฮะตรงนี้ ตอนต่อมาก็คือจังหวะนี้ครับ เหรียญค่อยๆถูกพันเข้า พันเข้า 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 และที่สำคัญตรงนี้นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น เป็นการอ้างอิงถึงครับ ตอนต้นของภาพยนตร์ที่ Alice นั้นมีการไปบุกโตเกียวญี่ปุ่นครับ เนี่ยครับ จากนั้นก็เป็นการพันเข้าเรื่อยๆ นอกจากดาวกระจายนะครับ ที่ถูกใช้ตอนต้นของหนังเนี่ยยังมีเจ้าสิ่งนี้ด้วยครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ ที่มีการเอามาพับแล้วใช้เป็นการสร้างกระสุนเหรียญเนี่ยเห็นไหมแต่เราดูกลับกันเห็นไหมค่อยๆม้วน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 เข้า ม้วนเสร็จเห็นไหมครับค่อยๆจีบทีละจุดทีละจุดทีละจุด ทีละจุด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  ม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนเห็นไหมครับม้วนปุ๊บม้วนม้วนม้วนค่อยๆค่อยๆจีบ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 ลงเห็นไหมครับได้กระสุนลูกปลายนั่นคือคำตอบว่า ความลับของนายลูกปลายมันคือเหรียญครับ quarter ดอลลาร์ทั้งนั้นเลยที่เธอเนี่ยเอามาม้วนเห็นไหมครับเนี่ยม้วนจนได้อย่างนี้ปุ๊บแต่มันยังไม่สามารถใช้งานได้ครับเนี่ยเธอนั่งอยู่คนเดียวเห็นไหมเนี่ยนั่งประกอบอยู่คนเดียว อยู่ในตัวของคุกนะฮะเนี่ยกำลังประกอบแล้วก็มองดูผลงาน แล้วก็เริ่มแล้วครับด้วยการทำสิ่งนี้เนี่ยหน้าตาเหมือนกำลังจ้องอะไรสักอย่าง เอาคีมครับ มาถอดหัวกระสุนเนี่ยครับถอดค่อยๆถอดค่อยๆแงะครับแล้วก็เอาผงดินปืนครับเนี่ยผงดินปืนของกระสุนปืนพกนะฮะเนี่ยเทเข้าไปในหัวกระสุนลูกซองเนี่ยครับทำเป็นผงดินปืนเพื่อให้เกิดการจุดระเบิดนะฮะแล้วก็เนี่ยครับเอาเหรียญที่พันแล้วเนี่ยมาใช้แทนกระสุนลูกปลายแล้วก็สอดเข้าด้วยกัน ยัดเข้าไปเนี่ยครับยัดเข้าไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะเนี่ยเสร็จละเนี่ยแหละครับตั้งเห็นไหมนี่คือที่มาว่ากระสุนปืนพกเธอใช้นะครับส่วนหนึ่งมาเปลี่ยนให้เป็นกระสุนปืนลูกซองที่พันด้วยกระดาษเห็นไหมครับกระดาษหนังสือพิมพ์ครับ นี่แหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ของตัว Alice นะครับผมกับกระสุนนะครับที่ถูกเรียกกันว่า กระสุนเหรียญนั่นเองกับกระผมแมนดักมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series ว่ามีประวัติและที่มาที่ไปอย่างไรนะครับผม ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้พลาดเรื่องราวตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ เพราะทุกความจริงล้วนรอการเปิดเผยครับผมแมนดักมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ